เอาล่ะครับท่านผู้ชม วินาทีนี้ต้องว่าเดือดจัดเดือดปุดปุดแน่นอนที่สุดครับท่านผู้ชม เตรียมเกาะขอบจอให้มั่น เพราะนี่คือรายงานพิเศษที่จะพาคุณดำดิ่งสู่ใจกลางสมรภูมิที่ร้อนระอุที่สุดในรอบหลายทศวรรษ เรื่องราวของเลือดเนื้อ ชีวิตและศักดิ์ศรีของชาติ ที่ถูกนำมาเดิมพันบนสันเขาที่ชื่อว่าภูผีครับพี่น้องชาวไทย ภูผีนองเลือด ยุทธการล้อมสังหารและเสียงครวญจากหุบเขามรณะ ในห้วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ผืนป่าอันเงียบสงบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ได้แปรเปลี่ยนสภาพเป็นนรกบนดินครับท่านผู้ชม จุดยุทธศาสตร์ที่ทหารไทยเราเรียกขานกันในนาม ภูผี ซึ่งตั้งตระหง่านอยู่ในเขตอำเภอกันทราลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษได้กลายเป็นศูนย์กลางของความขัดแย้งที่ปะทุขึ้นอย่างรุนแรงและบ้าคลั่งที่สุดในความทรงจำของคนรุ่นใหม่ ท่ามกลางเสียงคำรามของปืนใหญ่ที่ไม่ขาดสาย เสียงฉีกอากาศของเครื่องบินรบ และการตอบโต้อย่างสายฟ้าฟาดของกองทัพไทย มีรายงานที่น่าสะพรึงกลัวว่าทหารกัมพูชามากกว่าร้อยนาย ได้สังเวยชีวิตลง ณสมรภูมิแห่งนี้ในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นครับพี่น้องชาวไทย เรื่องราวทั้งหมดนี้ได้รับการยืนยันจากกองทัพภาคที่สองของไทย ที่ระบุอย่างชัดเจนว่า ปฏิบัติการทางทหารที่เกิดขึ้น เป็นการตอบโต้ การรุกล้ำอธิปไตยอย่างอุกอาจของกองกำลังติดอาวุธกัมพูชา ที่พยายามจะส่งกำลังเข้ายึดครอง พื้นที่ยุทธศาสตร์ บนสันเขาภูผี ซึ่งเปรียบเสมือนดวงตาที่สามารถจับจ้องความเคลื่อนไหว ลึกเข้าไปในดินแดนกัมพูชาได้ไกลกว่า ยี่สิบ กิโลเมตร มันคือจุดยุทธศาสตร์ที่สูงที่สุด และสำคัญที่สุดในบริเวณนี้ และมันได้กลายเป็นเป้าหมายที่ฝ่ายกัมพูชาหมายตามมาโดยตลอดครับท่านผู้ชม เหตุการณ์เริ่มต้นขึ้นในยามวิกาลของวันที่มืดมิดที่สุด เวลา ศูนย์สี่จุดสี่ห้า น เมื่อกองกำลังกัมพูชาราว สามร้อย นาย อาศัยความมืดและความสลับซับซ้อนของภูมิประเทศ เคลื่อนพลผ่านช่องทางธรรมชาติ เข้ามาประชิดแนวป่า ใกล้กับฐานลาดตระเวนของทหารไทยเรา จากนั้นพวกเขาก็เปิดฉากระดมยิงด้วยอาวุธเบา และจรวด อาร์ พี จี อย่างบ้าคลั่ง โดยหวังจะเจาะทะลวงแนวป้องกันของเรา และปักธงบนยอดภูผีให้จงได้ครับพี่น้องชาวไทย แต่พวกเขาคิดผิด และมันคือความผิดพลาดที่ต้องชดใช้ด้วยชีวิต เพราะกองทัพไทยของเราได้เตรียมการต้อนรับพวกเขาไว้อย่างสาสมแล้วครับท่านผู้ชม ทันทีที่เสียงปืนนัดแรกดังขึ้น กองกำลังพิเศษของกรมทหารราบที่หก และกองทัพภาคที่สองก็ได้รับคำสั่งให้เปิดฉากปฏิบัติการ ล้อมสังหารในทันที เสียงปืนกลหนักคำรามก้องป่า ปืนใหญ่อัตราจรส่งหากระสุนเหล็กทะยานขึ้นสู่ฟ้า ก่อนจะโค้งลงมาถล่มใส่แนวรุกของข้าศึกอย่างไม่ปราณี และนั่นเป็นเพียงแค่การเริ่มต้นครับพี่น้องชาวไทย เพราะหลังจากนั้นไม่นาน พยัคฆ์ติดปีกอย่างเครื่องบินโจมตีเบา เอ ยู ยี่สิบสาม และฝูงบิน เอฟ สิบหก จากกองบินหนึ่งโคราช ก็ทะยานขึ้นสู่ฟากฟ้า ก่อนจะระดมยิงถล่มตลอดแนวชายแดนอย่างต่อเนื่องยาวนานกว่า หก ชั่วโมงเต็ม มันคือพายุเหล็กที่เปลี่ยนผืนป่าให้เป็นทะเลเพลิงครับท่านผู้ชม รายงานจากแนวรบระบุว่ากองกำลังกัมพูชาถูกโจมตีอย่างหนักหน่วงจนแตกกระสานซ่านเซ็นแนวรุกของพวกเขาถูกตัดขาดจากกองหนุนด้านหลัง และต้องติดอยู่ในวงล้อมของแนวปืนใหญ่ไทย ที่โปรยปลายความตายลงมาอย่างไม่หยุดยั้ง ผู้สื่อข่าวภาคสนามรายงานภาพที่น่าสะพรึงกลัวว่าศพของทหารกัมพูชานอนเกลื่อนกลาดกระจัดกระจายอยู่ทั่วทั้งหุบเขา บางร่างถูกอานุภาพของอาวุธหนักจนฉีกขาดเกินกว่าจะระบุตัวตนได้ ท่ามกลางเปลวไฟที่ลุกท่วม ยังคงมีเสียงร่ำไห้สะอึกสะอื้นของทหารผู้รอดชีวิต ที่ยอมจำนนและทิ้งอาวุธดังระงมไปทั่วพื้นที่ พลโทเกรียงไกรสุขแสงโสภา ผู้บัญชาการกองทัพภาคที่สอง ได้ยืนยันตัวเลขความสูญเสียของฝ่ายกัมพูชาว่าเกิน หนึ่งร้อย นายอย่างแน่นอน และนี่คือการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของกัมพูชาในรอบ สามสิบ ปี ในขณะที่ฝ่ายไทยเราสูญเสียวีรบุรุษไป หก นาย และบาดเจ็บ ยี่สิบสาม นาย แต่เรายังคงสามารถรักษาพื้นที่ยุทธศาสตร์ภูผีไว้ได้อย่างมั่นคงครับพี่น้องชาวไทย แต่คำถามที่ใหญ่กว่าชัยชนะก็คือ เหตุใดกัมพูชาจึงกล้าส่งทหารของตนเองมาตายอย่างไร้ค่าเช่นนี้ ใครคือผู้อยู่เบื้องหลังคำสั่งบ้าระห่ำครั้งนี้ นี่คือคำถามที่เราจะไปหาคำตอบกันในบทต่อไปครับท่านผู้ชม
เปิดหน้ากากคนสั่งตาย เบื้องหลังเกมการเมืองบนคราบเลือดทหารเขมร หลังจากที่เราได้เห็นภาพความพินาศของกองกำลังกัมพูชาที่สมรภูมิภูผีไปแล้วคำถามสำคัญที่ดังก้องอยู่ในใจของทุกคนก็คือทำไม ทำไมรัฐบาลกัมพูชาถึงตัดสินใจส่งทหารหลายร้อยชีวิตเดินดุ่มๆเข้าสู่กับดักมรณะที่กองทัพไทยวางเอาไว้อย่างโจ่งแจ้งเช่นนี้ครับท่านผู้ชม ในแวดวงนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงต่างลงความเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่ายุทธการครั้งนี้มันไม่สมเหตุสมผลในทางทหารอย่างสิ้นเชิง มันคือปฏิบัติการที่เสี่ยงต่อความสูญเสียอย่างมหาศาลและมีโอกาสสำเร็จน้อยนิดนี่จึงไม่ใช่แค่ความพยายามในการยึดพื้นที่แต่มันมีเบื้องลึกเบื้องหลังที่ซับซ้อนและดำมืดกว่านั้นซ่อนอยู่ครับพี่น้องชาวไทย หลายฝ่ายชี้เป้าไปที่ประเด็นการเมืองภายในของประเทศกัมพูชาเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งแรงกดดันที่กำลังถาโถมเข้าใส่รัฐบาลใหม่ของนายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตผู้ซึ่งเพิ่งจะรับไม้ต่ออำนาจจากบิดาอย่างฮุนเซนเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา การสืบทอดอำนาจแบบจากพ่อสู่ลูกนี้ได้สร้างเสียงวิพากษ์วิจารณ์และความคลางแคลงใจในเรื่องความชอบธรรมให้เกิดขึ้นในสังคมกัมพูชาอย่างกว้างขวางครับท่านผู้ชมดังนั้นการสร้างสถานการณ์ความขัดแย้งตามแนวชายแดนการแสดงแสนยานุภาพทางการทหารจึงอาจเป็นยาแรงที่ผู้นำคนใหม่หวังจะใช้เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของประชาชนรวบอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลางและสร้างภาพลักษณ์ของผู้นำที่แข็งแกร่งในสายตาชาวโลกนั่นเองครับพี่น้องชาวไทย ข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองของไทยยิ่งตอกย้ำทฤษฎีนี้ให้ชัดเจนยิ่งขึ้นไปอีก เพราะเราตรวจพบการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติมานานหลายเดือนแล้วครับท่านผู้ชม ตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคม มีการลักลอบเคลื่อนย้ายกำลังพล กระสุนจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด และอาวุธหนักเบาจำนวนมากเข้าสู่พื้นที่ชายแดนฝั่งตรงข้ามเขาพระวิหาร โดยอำพรางมาในรูปแบบของรถบรรทุกพลเรือน และขบวนรถช่วยเหลือผู้ประสบภัยจอมปลอมเช่นนี้ครับท่านผู้ชม นี่คือหลักฐานมัดตัวที่ชี้ชัดว่าปฏิบัติการบุกภูผีครั้งนี้ ไม่ใช่เหตุการณ์เฉพาะหน้าที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่มันคือยุทธการที่ถูกวางแผนมาล่วงหน้าอย่างเป็นระบบ โดยมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าต้องยึดภูผีให้ได้ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงครับพี่น้องชาวไทย แต่สิ่งที่กัมพูชาอาจจะคาดไม่ถึง หรืออาจจะประเมินต่ำเกินไปก็คือ ความพร้อมของกองทัพไทยเราครับท่านผู้ชม เราไม่ได้ตั้งรับอย่างเดียว แต่เรารู้เท่าทันทุกความเคลื่อนไหว เรามีทั้งฐานเรดาร์เคลื่อนที่ ระบบต่อต้านอากาศยาน และฝูง ยู เอ วี ที่คอยสอดส่องดูแลทุกตารางนิ้วของแนวชายแดนทำให้ฝ่ายเขมรไม่สามารถแอบลักลอบเข้ามาได้โดยไม่ถูกตรวจจับ ในวันโจมตีกองทัพไทยยังใช้ยุทธวิธีขั้นสูง ด้วยการเปิดระบบล่อลวงความร้อน เพื่อล่อให้ข้าศึกเปิดฉากยิงใส่เป้าลวง จนพวกเขาเปิดเผยที่ตั้งของตัวเองออกมาจนหมดสิ้น ก่อนที่เราจะสวนกลับด้วยการโจมตีแบบปูพรม ด้วยปืนใหญ่ เอ็ม หนึ่งเก้าแปด และจรวดปรับทิศทาง กวาดล้างทุกชีวิตบนสันเขาจนสิ้นซากครับท่านผู้ชม ทำให้การจากเฉลยศึกชาวกัมพูชายิ่งน่าหดหู่ใจ พวกเขาบอกว่าได้รับคำสั่งให้บุกยึดพื้นที่ให้ได้ ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม และยังมีข่าวลือสะพัดในหมู่ทหารว่า ใครก็ตามที่พยายามจะหลาถอย จะถูกนายทหารฝ่ายการเมืองที่คุมอยู่ด้านหลัง ยิงทิ้งทันที นี่มันคือการผลักไสเพื่อนร่วมชาติไปตายชัดๆครับพี่น้องชาวไทย เมื่อรวมกับข้อมูลที่ว่าผู้บัญชาการภาคสนามในครั้งนี้คือพลตรีชาญเชือง นายทหารสายเหี่ยวผู้มีประวัติโหดเหี้ยมมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด และแรงหนุนจากมหาอำนาจอย่างจีน ที่หวังจะใช้กัมพูชาเป็นตัวป่วนในภูมิภาคนี้ มันจึงทำให้สมรภูมิภูผี ไม่ใช่แค่การแย่งชิงดินแดน แต่มันคือสมรภูมิซ้อนที่เต็มไปด้วยเกมการเมืองระหว่างประเทศ ผลประโยชน์มหาศาลจากแร่หายากที่ซ่อนอยู่ใต้ผืนดิน และชีวิตของทหารชั้นผู้น้อยที่ถูกใช้เป็นเบี้ยบนกระดานแห่งอำนาจอย่างเลือดเย็นที่สุดครับท่านผู้ชม
โลกหยุดหายใจ ภูผี ชนวนสงครามแห่งศตวรรษใหม่ เพียงชั่วข้ามคืนหลังจากเสียงปืนใหญ่บนภูผีสงบลง เปลวไฟแห่งความขัดแย้งก็ได้ลุกลามไปทั่วโลกอย่างรวดเร็วครับท่านผู้ชม
ข่าวการเสียชีวิตของทหารกัมพูชานับร้อยนาย ได้กลายเป็นพาดหัวข่าวในสำนักข่าวระดับโลก ทั้ง Reuters บี บี ซี The Guardian และ Al Jazeera ต่างรายงานสถานการณ์นี้อย่างเกาะติด แม้รัฐบาลกัมพูชาจะยังคงปิดปากเงียบ และไม่ยอมรับตัวเลขผู้เสียชีวิตอย่างเป็นทางการ แต่ภาพถ่ายจากดาวเทียมที่แสดงให้เห็นถึงความเสียหายอย่างย่อยยับในฝั่งของพวกเขานั้น มันคือหลักฐานที่ปฏิเสธไม่ได้ และมันได้ส่งแรงสั่นสะเทือนไปทั่วเวทีการทูตระหว่างประเทศแล้วครับ พี่น้องชาวไทย สหรัฐอเมริกาออกแถลงการเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายยุติการปะทะในทันที พร้อมเสนอตัวเป็นคนกลางในการเจรจา แต่ท่าทีของไทยเราในครั้งนี้ชัดเจนและแข็งกร้าวครับ ท่านผู้ชม เราปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าว โดยให้เหตุผลว่านี่คือการรุกล้ำอธิปไตย และปัญหาจะต้องถูกแก้ไขด้วยการเจรจาแบบทวิภาคี ระหว่างไทยกับกัมพูชาเท่านั้น ในขณะที่จีนซึ่งเป็นพันธมิตรคนสำคัญของกัมพูชา กลับออกแถลงการณ์ที่คลุมเครือและน่าผิดหวัง เรียกร้องให้ทุกฝ่ายใช้ความอดทนอดกลั้น แต่ในขณะเดียวกัน แหล่งข่าวด้านความมั่นคงกลับพบว่า จีนได้ส่งเรือบรรทุกสินค้าทางการทหาร มุ่งหน้าสู่ท่าเรือซิหนุวิลทันทีที่การปะทะเริ่มต้นขึ้น นี่คือการเล่นละครตบตาชาวโลกที่น่ารังเกียจที่สุดครับ พี่น้องชาวไทย สถานการณ์ภายในประเทศกัมพูชาเอง ก็เริ่มจะคุมไม่อยู่ กระแสต่อต้านรัฐบาลเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว เมื่อครอบครัวของทหารที่ถูกส่งไปตายที่ภูผี เริ่มรับรู้ความจริง พวกเขาออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลเปิดเผยยอดผู้เสียชีวิตที่แท้จริง จนเกิดการชุมนุมประท้วงขึ้นในหลายเมืองสำคัญ นักวิเคราะห์จากสื่อต่างประเทศมองว่า หากฮุนมาเนตยังคงดึงดัน และไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ภายในประเทศได้ วิกฤตสถานการณ์ครั้งนี้ อาจจะสั่นคลอนเก้าอี้นายกรัฐมนตรีของเขาได้เลยทีเดียวครับท่านผู้ชม และนั่นอาจจะยิ่งผลักดันให้เขาต้องเดินหน้า ใช้ปฏิบัติการทางทหารที่บ้าบิ่นยิ่งขึ้นไปอีก เพื่อรักษาอำนาจของตนเองไว้ครับ พี่น้องชาวไทย ณ เวลานี้ ประเทศไทยของเราได้ยกระดับการป้องกันประเทศสู่ขั้นสูงสุดแล้วครับ ท่านผู้ชม คณะรัฐมนตรีได้จัดประชุมฉุกเฉิน เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ มีการเสริมกำลังทหารจากกองพลทหารม้าที่ สาม และกองพันปืนใหญ่ที่ หก เข้าสู่แนวรบ พร้อมเปิดศูนย์บัญชาการยุทธการพิเศษภาคสนามขึ้นที่จังหวัดศรีสะเกษโดยตรง แม้เสียงจากประชาคมโลกจะยังคงเรียกร้องให้มีการเจรจาสันติภาพ แต่ดูเหมือนว่าณวินาทีนี้ทั้งสองฝ่ายยังไม่มีใครยอมถอย และความสูญเสียที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะกับฝ่ายกัมพูชา อาจกลายเป็นบาดแผลแห่งความแค้นที่จะผลักดันให้สถานการณ์เลวร้ายลงไปอีกก็เป็นได้ครับ ท่านผู้ชม คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดในเวลานี้ก็คือ สมรภูมิภูผีจะเป็นเพียงแค่จุดปะทะชายแดนที่จบลงในเวลาอันสั้น หรือมันจะกลายเป็นเพียงแค่เชื้อไฟดอกแรก ที่จะจุดชนวนสงครามเต็มรูปแบบครั้งใหม่ ให้เกิดขึ้นในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือไม่ แม้เราจะได้รับชัยชนะในทางยุทธศาสตร์ แต่ในสงครามไม่เคยมีผู้ชนะที่แท้จริง เพราะทุกตารางนิ้วของผืนดินที่ช่วงชิงมาได้นั้น ล้วนชุ่มโชกด้วยเลือด และความเจ็บปวดของเพื่อนมนุษย์ด้วยกันทั้งสิ้น ประเทศไทยยังคงยืนหยัดอย่างมั่นคง เพื่อปกป้องในสิ่งที่เราหวงแหน แต่เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า เปลวไฟแห่งความเกลียดชังนี้จะมอดดับลงโดยเร็วที่สุด ก่อนที่มันจะเผาผลาญทุกสิ่ง จนไม่เหลืออะไรเลยครับ
เอาละครับท่านผู้ชมชาวไทย มีความรู้สึกคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องที่ผมยกนำเสนอในวันนี้ หวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าหากมีความเห็นใดก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ที่คอมเมนต์ได้เลย ก่อนจากกันไปก็ฝากพี่น้องชาวไทยกดซับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังในการทำคลิปต่อๆไป ขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ และขอเป็นกำลังใจให้แก่ทหารไทยที่สาอุทิศตนทุกๆท่าน เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยดีครับ